คุณเอ๋คะทำไมบางคนแต่งหน้าแล้วดูแก่กว่าหน้าจริงอะคะ
มันก็มีหลายปัจจัย อันดับแรกก็คือทารองพื้นหนาเกินไป คือคนบางคนเขาผิวไม่ดี มีรอยสิวจุดด่างดำทุกคนก็พยายามโบกรองพื้นเข้าไป ถ้าเราใช้รองพื้นหนาแล้วก็แห้งเกินไป มันอาจจะไปเกาะตามร่องผิวทำให้ริ้วรอยเห็นชัดขึ้น วิธีการแก้คือเลือกรองพื้นแบบเบาบางเท่านั้น แล้วก็พวกจุดด่างดำต่างๆ ให้ใช้คอนซีลเลอร์กลบ ห้ามใช้รองพื้นที่หนาเด็ดขาด อันถัดมาก็คือใช้แป้งเยอะเกินไป คือแป้งฝุ่นนะคะแนะนำให้เป็นแบบโปร่งแสงเลยอยากให้ใช้แป้งฝุ่นที่มันเป็นสี เพราะมันทำให้แบบพอทารองพื้นเสร็จทาแป้งมันก็จะดูหนา อันดับที่3อันนี้เกิดขึ้นเยอะมากอีกทักคนไข้เยอะมากหนึ่งก็คือคิ้วคมเกินโก่งเกิน เข้มเกินและหนาเกินไม่ได้เด็ดขาด และห้ามทาคิ้วสีดำนะคะ อันถัดมาก็คืออายแชโดว์ก็คืออายแชโดว์ที่แบบทาหนาๆเลยเป็นเส้นใหญ่ๆ อันนี้คือไม่ได้จริงๆ ทุกคนห้ามเด็ดขาดแล้วก็พวกอายแชโดว์ที่เป็นสีแปลกๆ สีแบบดำๆหรือว่า smoky eye มันทำให้เราดูสูงวัยขึ้นได้ ถ้าไม่ได้แบบต้องการแต่งหน้าโทนนั้นจริงๆ อันถัดมาก็คืออายไลเนอร์ห้ามกรีดอายไลเนอร์หนาเด็ดขาดจะดูเป็นแบบคาบาเร่โชว์มากนะทุกคนเห็นหลายคนมากอย่าได้หาทำนะคะ ถ้าตามีปัญหาอย่าไปแก้ปัญหาโดยการกรีดอายไลเนอร์หนาๆแล้วก็ติดขนตาให้แก้ปัญหาโดยการไปทำตาให้ตามันสวย โดยที่แบบไม่ต้องแต่งหน้าตาก็สวย อีกอันนึงก็คือปัดแก้มต่ำเกินไปคือช่างแต่งหน้าสอนว่าห้ามเกินหางตา แล้วก็ห้ามต่ำกว่าปีกจมูกก็คือปัดแก้มได้ในช่วงบริเวณนี้ห้ามปัดต่ำกว่านี้ไม่งั้นหน้าเราจะดูห้อย ถ้าปัดไปออกไปข้างๆโหนกแก้มก็จะดูสูงเกินไปค่ะ แล้วก็อันถัดมาก็คือทาลิปสติกที่ทำให้เราดูแก่ก็คือสีเข้มแล้วก็เนื้อ matte อันนี้สุดๆ บอกเลยมันจะทำให้เราดูเป็นแบบมนุษย์ป้าท่านหนึ่งดังนั้นอันนี้ก็คือเป็น 7 ข้อที่อยากให้สาวๆทุกคนพึงระวังไว้ในการแต่งหน้านะคะ บางคนที่เอเห็นแต่งหน้าออกมาถึงแล้วแบบพอเขาล้างหน้าสดออกมาเธอหน้าสดเธอสวยก็แต่งหน้าอีกไม่ได้สิ เราเสียเงินซื้อเครื่องสำอางเราเสียเวลาแต่งหน้าเพื่อให้เราดูเด็กขึ้นสวยขึ้นอย่าแต่งหน้าแล้วเป็นมนุษย์ป้านะคะ